สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านที่ติดตามณภัทรใน YouTube Channel นะคะ แล้วก็ใน facebook.com/nabhat.b nabhat.b นะคะ วันนี้ณภัทรอยากจะแนะนำแล้วก็ทบทวนนักลงทุนบางท่านที่ยังสับสนในเรื่องประเภทคำสั่งซื้อขายนะคะ ก็จะมี 2 ตัวที่ยังทำให้หลายท่านงงและสับสนอยู่ ก็จะมีตัวย่อสัญลักษณ์ในเรื่องของ Market Price ก็คือ MP เดิมนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีคำว่า Market Price ที่แตกต่างแตกย่อยออกไปอีกว่า การเคาะซื้อหรือเคาะขายที่ราคาที่มีอยู่ตั้งเสนอซื้อเสนอขายอยู่แล้วเราอยากจะไปขายหรือไปซื้อนั้นเนี่ยมันมีประเภทในการ match ลักษณะการ match อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ขอจับ 2 ตัวมาแนะนำและขยายความให้ฟังสักเล็กน้อย ตัวแรกสัญลักษณ์จะเป็น MP นะคะ MP ในที่นี้ไม่ใช่แค่ Market Price ธรรมดา แต่เป็น Market Price ที่เรียกว่า Special Market ค่ะ Special Market คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ อีกตัวหนึ่งนั้นเป็น MP แล้วก็ขีด dash MTL Market to Limit ค่ะ หรือบางโปรแกรมอาจจะใช้ชื่อย่อเป็น ML นะคะสองตัวนี้แตกต่างกันอย่างไร เป็นการเคาะซื้อและเคาะขายณราคาที่ตั้ง bid offer กันในขณะนั้น เรามาดูตัวอย่างถ้าเป็นตัวอย่างเดียวกัน คือมีราคาเสนอซื้อที่ 920.0 จำนวน 2 สัญญา ในขณะเดียวกันมีเสนอขายหรือ offer หรือ ask อยู่ที่ 920.5 3 สัญญา โจทย์จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดใน 4 แบบเลยนะคะ เริ่มแรกคือเป็นประเภท Special Market ก่อน Special Market คือคำสั่งที่เคาะซื้อหรือขายณราคาขณะนั้น ถ้ายังมีจำนวนสัญญาที่ยังเหลืออยู่และยังไม่ได้ match จะเป็นการตั้งราคาที่ดีกว่านั้นอีกหนึ่ง step เช่นจะซื้อแพงขึ้นหรือขายถูกลงอีกหนึ่ง step มาดูตัวอย่าง กรณีเคาะซื้อก่อนนะคะ bid เราอยากจะซื้อที่ราคาตลาดณขณะนั้น ก็แสดงว่าเราต้องดูที่คนเขาตั้งขายเสนอขายอยู่หรือฝั่ง offer นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าส่งคำสั่ง MP หรือ Special Market มาจำนวน 5 สัญญา จะได้ match แค่ 3 สัญญา แสดงว่า last done price จะได้เป็น 920.5 ที่มีคนเขาขายให้ เพราะเราเคาะซื้อได้ match 3 สัญญา ยังเหลืออีก 2 สัญญายังไม่ได้ match เพราะฉะนั้น 2 สัญญาที่จะตั้งรอจะเป็นราคาซื้อที่แพงขึ้นจากราคาที่เป็น last done 1 step นั่นก็คือ 920.6 อีก 2 สัญญาที่เหลือยังไม่ match นั่นเอง ส่วน Q ที่เคยอยู่ก่อนหน้าก็จะถูกดันตกลงไป นี่คือ Special Market นะคะ ของกรณีเคาะซื้อ มาอีกแบบเป็นการเคาะขายนะคะ คราวนี้ก็คือตรงข้ามละ โจทย์ยังเป็นโจทย์เดิม มีคนตั้งซื้ออยู่ที่ 920.02 สัญญา ขาย 920.53 สัญญา เราอยากจะเคาะขายให้ก็แสดงว่าดูที่คนเขาเสนอซื้อหรือฝั่ง bid นั่นเอง เพราะนั้นจะได้ match ที่ 920.0 จำนวน 2 สัญญา นี่คือราคา last done price นะคะ ราคาที่เหลืออยู่ที่จะไปตั้งจำนวน ก็จะกลายเป็นราคาที่ขายถูกลง เป็นราคาที่ดีที่ถูกลงไป1 step ก็เป็น 919.9 3 สัญญาที่ยังเหลือยังไม่ match Q ที่เคยตั้งอยู่ก็จะถูกดันตกลงไป นี่คือ Special Market การเคาะซื้อและเคาะขาย มาดูอันที่เป็น Market to Limit กันบ้างนะคะ Market to Limit โจทย์เดิมนะคะ Bid Offer เป็นแบบนี้ในกระดานอยู่ ส่งคำสั่งที่เป็น MP MTL หรือส่ง ML เข้าไปแล้วแต่ระบบซื้อขายนะคะจำนวน 5 สัญญา ได้ match คือได้ซื้อที่คนเขาตั้งขาย 920.5 3 สัญญา สิ่งที่ยังเหลือไม่ match คราวนี้ถ้าเป็น Market to Limit คือได้ราคาตั้งรอนะคะ จะเป็นราคาเดียวกับที่เพิ่ง last done price ไปนั่นเอง อันนี้คือจุดที่แตกต่างระหว่าง Special Market กับ Market to Limit อันนี้คือกรณีฝั่งซื้อ มาดูเคาะขายบ้าง ถ้าขายให้ได้ทันทีขายที่คนเขาตั้งซื้อคือ 920.0 ยังเหลืออีก 3 สัญญายังไม่ได้ match ก็แสดงว่าจะมีการตั้ง offer ของ order ที่ยังไม่ match นี้อยู่ที่ 920.0 เช่นกัน คือ Market to Limit คือได้ที่ราคาที่จะ match ได้และที่เหลือก็ตั้งรอในจำนวนที่เป็นราคาเดิมที่เพิ่ง match ไปนั่นเอง นี่คือความแตกต่างระหว่าง Special Market และ Market to Limit นะคะคำศัพท์ง่ายๆ เรื่องราวง่ายๆ ในการลงทุนและการใช้เครื่องมือต่างๆใน TFEX แล้วก็โปรแกรมซื้อขายนะคะ ยังสามารถติดตามได้ในณภัทรอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็สามารถมาดูได้ใน YouTube Channel และ Facebook นะคะ ยังไงติดตามกันใหม่ได้ โอกาสหน้าพบกันค่ะ วันนี้บ๊ายบายไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โทษทีเขาไม่เสีย